ลูกค้าเอารถมาขายจากปราจีนมา หาเบิ่งสภาพครับ นิสสันนาวาร่า NP 300 2.5 VGS Turbo ตัวนี้เป็นตัว S นะตัว S กับตัว E ดูง่ายๆ ตัว S นี่ฝาครอบเครื่องมันจะมีแค่นี้ ตัว E จะฝาครอบเครื่องจะใหญ่ ขายหรือว่า turn ลูกพี่
เดี๋ยวกำลังคุยน่าจะ turn เพราะเขาส่งมาตี
เหรอ
turn อ่ะ
อ๋อ ห้อยบ่อน้ำหัวปะ หรือว่าห้อยเขาเปิดได้ซื้อ รองแก้มเดิมฝากระโปรงมีรอยถอด
รอยถอด
ขายหรือ turn เจ๊ ลูกค้าหลายจนหลงไปหมดปะ ไม่130,000ไฟปัดน้ำฝันไฟ
ปัดน้ำฝ
<laughs> ไฟปัดน้ำฝนโซ่
น
โอเคเม็ดอาร์คเดิม
เดิม
อ๋อ turn เนาะ นะจะซื้อจะขายจะ turn จะแลกยินดีครับผมมา สวัสดีครับท่าแก เอา turn ป่ะ เบิ้งเป็นยี่ห้อใดอีซูหรือโตต้า
มิสู
มิซู ได้รถมีเล่มหรือข้างไฟแนนซ์ มีเล่มหรือข้างไฟแนนซ์ มีเล่มเลยเนาะเอาจากบาทมีราคาป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ มีสองคันนี่คัน
<laughs> อ๋อจะ turn สองคันเลยป่ะ เดี๋ยวผมเบิ้งอีกคันหนึ่งกันเด้อ โอเค เราจะ turn สองคัน เป็นมาสด้า BT 4 ประตูโอ้โหยางขั้นเทพเลย โอ้ตัวนี้โหดมากไม่300,000 กิโล นะ จะ turn สองคันเลยครับพี่น้อง รถหลายคันแหง ไม่โหดหน่อยลูกพี่300,000 กว่า <laughs> คันนั้นสวยกว่าเอามาก็ต้องมาขายเงินสดแบ่งปันให้พี่น้อง FC turn คันไหนมาขายเท่าทุนทุกคัน <laughs> ช่วงหลังนี่ turn คันไหนมาขายเท่าทุนทุกคัน โอ้เครื่องยังเลี่ยมอยู่เลย
เพิ่นหัวแต่หลังมา
ไม่300,000เครื่องเลี่ยมกันอย่างนี้ไหม โอ้ยางต้องมีเส้นละหมื่นอ่ะพี่น้อง ยางหน้าไหมยางหลังเก่า รถเปลี่ยนเครื่องมาบอกคือไม่แท้เครื่องคือไม่แท้ รอยพ่นวะ
รอยพ่นนี่หว่า
พ่นทับเลยนี่
ใช่
รอยพ่นทับเลย
คนละสี เงาวับเลย แก้มแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนหรอกข้างล่างมันเก่าอยู่เขาน่าจะล้างเครื่องมา
เหรอ แต่เปลี่ยนยางนี่ขาอ่อนเลยนะเปลี่ยนยางเส้นหนึ่งนี่ขาอ่อนเลยนะ <laughs> ยางออฟโรดด้วย เอาจะรวม2เป็น1นะ ลูกค้าจะรวม2เป็น1หรือว่าจะ turn 2ซื้อ2ไม่รู้กำลังรอคุยกับลูกค้าอยู่นะยินดีให้บริการครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะ turn ใครอยากได้กระบะเงินสดราคาแสนกว่าบาทก็รอติดตามคันไหน turn จบเดี๋ยวไอ้เสียมจะมาแบ่งปันให้นะครับนะจะซื้อจะขายจะ turn
BK50 4 ประตู
จะแลกจะเปลี่ยนนะยินดีครับมาหาไอ้เสมนะครับไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะ เตามีปะ